ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สำหรับวันนี้ Math for Kids เรียนคณิตกับครูฝนนะคะ บทเรียนสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องของการแยกตัวประกอบค่ะ ซึ่งเมื่อเด็กๆเรียนจบบทนี้แล้วนะคะ สิ่งที่หนูจะต้องทำได้ก็คือแยกตัวประกอบของจำนวนนับได้ แล้วก็นำความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบเนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ หรือว่าแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องตัวประกอบของจำนวนเฉพาะกันก่อนนะคะ ตัวประกอบของ สิบแปด เนี่ยมีจำนวนใดบ้าง ก็จะมี หนึ่ง คูณกับ สิบแปด ได้ สิบแปด นะคะ มี สอง คูณ เก้า ได้ สิบแปด แล้วก็มี สาม คูณ หก ก็จะได้ สิบแปด เช่นกันค่ะ และตัวประกอบทั้งหมดของ สิบแปด ที่เป็นจำนวนเฉพาะมีจำนวนใดบ้างนะคะ เด็กๆก็มาดูจากตรงนี้ค่ะ ตัวที่เป็นจำนวนจำนวนเฉพาะก็คือมีเลขสองนะคะ แล้วก็เลขสาม ถูกไหมคะ ที่เราท่องจำกันไว้เนาะ ดังนั้นจำนวนเฉพาะก็จะมีแค่ สอง และ สาม นั่นเองค่ะ ตัวประกอบของ ยี่สิบ ล่ะคะ มีจำนวนใดบ้าง ตัวประกอบของ ยี่สิบ นะคะ ก็จะมี หนึ่ง คูณกับ ยี่สิบ นะคะ มี สอง คูณกับ สิบ นะคะ แล้วก็มี สี่ คูณกับ ห้า ได้ ยี่สิบ นะคะ ตัวประกอบของ ยี่สิบ ที่เป็นจำนวนเฉพาะมีจำนวนใดบ้าง ก็จะมีจากที่เราท่องนะคะ ก็จะมีเลขสอง ถูกไหมคะ แล้วก็เลขห้า นะคะ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ก็จะมีแค่ สอง กับ ห้า นะคะ ดังนั้นจำนวนเฉพาะก็จะเป็นเลขสองกับเลขห้านั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนะคะ ห้า เนี่ยเป็นตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบห้า หรือไม่ เก่งมากเลยค่ะ เป็นนะคะ ทำไมถึงเป็น ก็เพราะว่า สอง เหตุผลนี้เองก็คือ ห้า เนี่ยเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบห้า นะคะ และ ห้า ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่า ห้า เป็นตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบห้า นั่นเองค่ะคำถามข้อที่สองนะคะ เก้า เป็นตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบเจ็ด หรือไม่ เด็กๆลองคิดตามนะคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เก้า เนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวประกอบของ ยี่สิบเจ็ด ก็จริง แต่ว่า เก้า เนี่ย ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบว่าไม่เป็นค่ะ ดังนั้นจากสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้เนี่ย เด็กๆจะพอจะทราบไหมคะว่าตัวประกอบเฉพาะคืออะไร ลองสังเกตจากชื่อนะคะ ตัวประกอบเฉพาะนะคะ แล้วลองนึกคำตอบดูดีๆนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวประกอบเฉพาะก็คือตัวประกอบนะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ ตัวประกอบก็คือตัวที่สามารถหารได้ลงตัวนะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กๆลองพิจารณาสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้นะคะ สิบเอ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะของ แปดสิบแปด นะคะ เด็กๆก็ดูคุณครูพยายามแยกสีให้เด็กๆดูแล้วว่าเราต้องพิจารณาสองเรื่องก็คือเรื่องของตัวประกอบแล้วก็เรื่องของจำนวนเฉพาะนะคะ นักเรียนก็ดูก่อนว่า สิบเอ็ด เนี่ยเป็นตัวประกอบของ แปดสิบแปด ไหม สิบเอ็ด คูณ แปด ได้ แปดสิบแปด ใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบเอ็ด เนี่ยสามารถหาร แปดสิบแปด ได้ลงตัวนะคะ ก็เป็นตัวประกอบ ต่อมาเราก็มาดูเงื่อนไขที่สองว่า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะไหม อ่า สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะถูกไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ถูกเลยค่ะ เพราะว่า สิบเอ็ด เนี่ยเป็นตัวประกอบของ แปดสิบแปด และ สิบเอ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ คำถามต่อมานะคะ ห้าสิบเจ็ด เป็นตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบเจ็ด ใช่หรือไม่ ผิดค่ะ เพราะอะไรคะลูก เพราะ ห้าสิบเจ็ด ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ผิดเงื่อนไขนี้เราก็สามารถตอบว่ามันผิดได้เลยนะคะ ผิดเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งเราก็สามารถตอบได้ได้เลยว่ามันผิดนะคะ ต่อมาสถานการณ์ต่อมานะคะ สาม และ ยี่สิบสาม เป็นตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบเก้า ใช่หรือไม่นะคะ ถูกต้องค่ะ เพราะ สาม แล้วก็ ยี่สิบสาม เนี่ยเป็นตัวประกอบของ หกสิบเก้า นะคะ อีกเหตุผลหนึ่ง สาม และ ยี่สิบสาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ถ้าถูกเนี่ยเด็กๆต้องใส่ทั้งสองเหตุผลนะคะ มันต้องถูกทั้งสองเหตุผล สถานการณ์ต่อมานะคะ สามสิบห้า เป็นตัวประกอบเฉพาะที่มากที่สุดของ เจ็ดสิบ ถูกไหมคะ ข้อนี้เด็กๆลองคิดดูดีๆนะคะ คุณครูให้เวลาคิดนิดนึง ค่ะ ถูกต้อง ผิดนะคะ เพราะว่า สามสิบห้า เนี่ยมันไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ มันก็จะไปผิดข้อที่เป็นเหตุผลเรื่องของจำนวนเฉพาะนะคะ คำถามต่อมานะคะจำนวนเฉพาะทุกจำนวนมีตัวประกอบเฉพาะเพียงสองจำนวนคือหนึ่งกับตัวมันเอง ข้อนี้ถูกไหมคะเด็กๆ ไม่น่ายากนะคะ เด็กๆลองคิดทบทวนดีๆ ผิดนะคะ เพราะว่าหนึ่งไม่เป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ ตอนนี้เลขหนึ่งมันไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงผิดนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาลองหาตัวประกอบเฉพาะของจำนวนนับที่คุณครูกำหนดให้นะคะ อย่างเช่น ตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบเก้า ได้แก่จำนวนใดบ้างนะคะ ในเมื่อเราจะต้องหาตัวประกอบเฉพาะ เราก็แยกเป็นสองประเด็นหลักๆ ก็คือหาตัวประกอบหนึ่งก่อนนะคะ อันดับแรกคือหาตัวประกอบให้ได้ก่อน แล้วก็พิจารณาตัวประกอบนั้นที่เราหามาว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตัวประกอบเฉพาะทั้งหมด ตัวประกอบทั้งหมดของ ยี่สิบเก้า ก็จะได้แก่ หนึ่ง และ ยี่สิบเก้า นะคะ ดังนั้นตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ก็จะได้แก่เลข ยี่สิบเก้า เพียงเลขเดียวนะคะ เราก็เอามาใส่เลยนะคะ เพราะว่าเราหาตัวประกอบเฉพาะ เราก็ต้องแยกหาตัวประกอบและดูตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะแบบนี้นะคะ ต่อมาเราลองมาหาตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบห้า กันบ้างค่ะ เราก็มาหาตัวประกอบทั้งหมดของ ห้าสิบห้า ก็จะมี หนึ่ง คูณกับ ห้าสิบห้า ได้ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็มี ห้า คู่กับ สิบเอ็ด ได้ ห้าสิบห้า นะคะ ซึ่งตัวประกอบทั้งหมดเนี่ยครบละ เราก็จะมาพิจารณาตัวประกอบเฉพาะก็จะมีเลข ห้า นะคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะ แล้วก็เลข สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ที่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ ห้าสิบห้า ก็จะได้แก่ ห้า แล้วก็ สิบเอ็ด นะคะ และตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบสอง ล่ะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะมาหาตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบสอง ก่อนนะคะ เราก็จะมาหาตัวประกอบของ หกสิบสอง นะคะ ก็จะได้แก่ หนึ่ง คูณกับ หกสิบสอง นะคะ และเด็กๆก็จะสังเกตว่า หกสิบสอง เนี่ยเป็นเลขคู่นะคะ ดังนั้น สอง สามารถหารได้ ก็จะเป็น สอง คู่กับ สามสิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบสอง เด็กๆก็มาดูพิจารณาตัวข้างบนนี้ค่ะ ว่ามีเลขอะไรเป็นจำนวนเฉพาะบ้างนะคะ ซึ่งเราทราบแล้วว่ามีเลขสองนะคะ แล้วก็เลข สามสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ หมดหรือยังเอ่ย ค่ะ หมดแล้วเนาะ ดังนั้นตัวประกอบเฉพาะของ หกสิบสอง ก็จะมี สอง แล้วก็ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูสถานการณ์ที่คุณครูกำหนดให้ว่าการแยกตัวประกอบคืออะไรนะคะ โดยคุณครูเนี่ย จะเขียนเป็นผลคูณของเลขแปดนะคะ ซึ่งจากที่เราเรียนมา แปด คือ สี่คูณสอง อันนั้นถูกต้องนะคะ หรือไม่ แปด ก็อาจจะเป็น หนึ่งคูณแปด ก็ได้ใช่ไหมคะที่ได้ แปด หรือไม่ แปด ก็คือ สองคูณสอง ได้ สี่ นะคะ แล้วก็ สี่ ไปคูณสอง อีกก็กลายเป็น แปด เช่นเดียวกันนะคะ และเด็กๆลองสังเกตนะคะ สมการที่มีเครื่องหมายถูกอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นสมการที่เรียกว่าแยกตัวประกอบ เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะคะว่าสมการไหน อ่ะ ก็เป็นสมการสุดท้ายนะคะ ที่ แปด เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลองมาดู เก้า อะไรบ้างที่เป็นผลคูณแล้วคูณกันได้ เก้า ก็จะมี เก้า เท่ากับ สาม คูณ สาม นะคะ มีอะไรอีกไหม มี เก้า เท่ากับ หนึ่ง คูณ เก้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ลองสังเกตเครื่องหมายถูก อ่า สมการที่เป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ก็จะเป็นสมการนี้ เก้า เท่ากับ สาม คูณ สาม นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเป็น สิบ บ้างล่ะคะ อ่า สิบ ก็คือ สิบ เท่ากับ หนึ่ง คูณ สิบ ได้ สิบ ถูกต้องใช่ไหมคะ หรือไม่ สิบ ก็จะเท่ากับ สอง คูณ ห้า ก็ได้นะคะ แต่สมการไหนล่ะที่จะเป็นการแยกตัวประกอบ ก็จะเป็น สิบ เท่ากับ สองคูณห้า นั่นเองนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะคะ อ่ะคุณครูลองเพิ่มไปที่เลข สิบห้า เด็กๆลองนึกซิว่า สิบห้า แบบไหนที่จะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ คุณครูก็เริ่มก่อนเลย สิบห้า เท่ากับ สิบห้าคูณหนึ่ง หรือไม่ สิบห้า ก็จะเท่ากับ สามคูณห้า ก็ได้ เด็กๆลองเดาสิคะลูกว่าสมการที่หนึ่ง หรือสมการที่สองนะคะ ที่จะเป็นการแยกตัวประกอบ ใช่แล้วค่ะ สมการที่สองนั่นเองนะคะ สิบห้า เท่ากับ สามคูณห้า นะคะ สมการนี้ จะเป็นการแยกตัวประกอบ เด็กๆพอจะเข้าใจหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาลองดูสมการสุดท้ายว่าเด็กๆจะเลือกถูกหรือเปล่านะคะ ถ้า ยี่สิบห้า ล่ะคะลูก ยี่สิบห้า เราสามารถเขียนเป็นอะไรได้บ้าง ก็จะเป็น ห้าคูณห้า เท่ากับ ยี่สิบห้า ใช่ไหมคะ หรือไม่ก็จะเป็น หนึ่ง คูณกับ ยี่สิบห้า ก็จะได้ ยี่สิบห้า เช่นกันนะคะ ดังนั้นสมการไหนคะเด็กๆว่าสมการที่หนึ่งนะคะ หรือว่าสมการที่สอง เด็กๆลองคิดดูนะคะ ลองทายดู ใช่ค่ะลูก สมการที่จะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ต้องเป็นสมการที่หนึ่งนะคะ ก็คือ ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณห้า นะคะ บางคนอาจจะอ๋อ บางคนอาจจะงงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ ทีนี้คุณครูแบ่งเป็นฝั่งซ้ายเนี่ย เป็นแบบไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะคะ และแบบฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการแยกตัวประกอบ เช่น แปด เท่ากับ สี่คูณสอง เนี่ยไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะคะ แต่ถ้า แปด เนี่ยเท่ากับ สองคูณสองคูณสอง นะคะ สองคูณสอง เป็น สี่ และ สี่ ก็คูณสอง ก็เป็น แปด เหมือนกัน แบบเนี้ยจะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ เก้า มีค่าเท่ากับ เก้าคูณหนึ่ง นะคะ ไม่เป็นการแยกตัวประกอบ แต่ว่า เก้า เท่ากับ สามคูณสาม เนี่ยจะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ตอนนี้เราไม่ได้พิจารณาถึงเรื่องของความถูกผิดในการคูณนะคะ อันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วนะคะ การคูณต้องเขียนให้ถูก แต่ว่าเราพิจารณาเรื่องของหลักสำคัญก็คือการแยกตัวประกอบนะคะ ต่อมา สิบ เท่ากับ สิบคูณหนึ่ง อันเนี้ยไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าเราเขียน สิบ ในรูปของ สองคูณห้า เนี่ยจะเป็นการแยกตัวประกอบนะคะ สิบห้า ถ้า สิบห้า เราเขียนเป็น สิบห้าคูณหนึ่ง เนี่ยไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะคะ แต่ถ้าเราเขียน สิบห้า เป็น ห้าคูณสาม เนี่ยก็จะเป็นการแยกตัวประกอบ ยี่สิบ เท่ากับ สองคูณสิบ ก็ยังไม่ใช่การแยกตัวประกอบนะคะ และ ยี่สิบ เราจะแยกตัวประกอบได้อย่างไรก็เป็น สองคูณสอง เป็น สี่ นะคะ สี่คูณห้า เป็น ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ยี่สิบห้า เท่ากับ หนึ่งคูณยี่สิบห้า ก็ยังไม่เป็นการแยกตัวประกอบนะคะ แต่ถ้าจะเป็นการแยกตัวประกอบต้องเขียนเป็น ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้าคูณห้า นั่นเองค่ะ เด็กๆพอจะสังเกตได้ไหมคะว่าแบบไหนที่เป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ใช่แล้วค่ะ การแยกตัวประกอบก็จะเป็นการเขียนแสดงจำนวนนับนะคะ ในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะนะคะ เช่นข้อเมื่อกี้ แปด เท่ากับ สองคูณสองคูณสองนะคะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลยนะคะ สองคูณสองเป็นสี่ และ สี่คูณสองได้แปด ถูกต้องค่ะ เก้า เท่ากับ สามคูณสามนะคะ สาม เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ และ สาม ก็คูณสามเป็นเก้านะคะ สิบ เท่ากับ สองคูณห้านะคะ ทั้ง สอง และ ห้า ต่างก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ และ ห้าคูณสอง ก็ได้ สิบ ด้วยนะคะ ต่อมาเราจะมาลองพิจารณาสถานการณ์ว่ามันถูกหรือว่ามันผิดนะคะ ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ เจ็ดคูณสาม เนี่ย เป็นการแยกตัวประกอบถูกไหมคะเด็กๆว่า ถูกค่ะ เพราะว่าทั้ง เจ็ด และ สาม เนี่ย เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ เจ็ด ก็เป็นจำนวนเฉพาะ สาม ก็เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ และ เจ็ดคูณสาม ก็ได้ ยี่สิบเอ็ด จริงๆนะคะ และถ้า สิบสอง เท่ากับ สามคูณสี่ เนี่ย แยกตัวประกอบถูกไหมคะลูกเด็กๆ ลองนึกภาพตามนะคะ ใช่เลยผิดนะคะ เพราะว่า สี่ เนี่ยไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ มันก็ไม่สามารถเอามาเขียนในเรื่องของการแยกตัวประกอบได้นะคะ ยี่สิบแปด เท่ากับ หนึ่งคูณเจ็ดคูณสี่ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ ลองคิดนะคะ ใช่แล้วค่ะ มันไม่ถูกต้องนะคะ หรือว่ามันผิด เพราะว่าทั้งหนึ่งแล้วก็สี่เนี่ย ต่างก็ไม่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งคู่เลยนะคะ และถ้า สี่สิบสอง ล่ะคะ คุณครูเขียนเป็น สามคูณสอง เป็น หก นะคะ หกคูณเจ็ด เป็น สี่สิบสอง ถูกต้องนะคะ แต่มันแยกตัวประกอบถูกไหมนะคะ ใช่เลย ถูกต้องนะคะ เพราะว่าทั้งสอง ทั้งสาม แล้วก็ทั้งเจ็ดเนี่ย เลขทั้งสามตัวเนี้ยนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะหมดเลย ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากเนื้อหาความรู้ไว้ให้เด็กๆได้ดูได้ศึกษาได้ทบทวนไว้เท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้เราไม่ได้เรียนออนไลน์ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจึงทำคลิปมาให้เด็กๆได้ศึกษาฝากติดตามกันด้วยนะคะ